สวัสดีครับผมชื่อพีทครับ ติดตามเพจ Okaruto-Kun มาไม่กี่วันนี้เอง แล้วมาเห็นโพสต์รับฝากเรื่องมาเล่าใน Podcast เลยอยากขอส่งเรื่องมาเล่าบ้างจริงๆผมมีหลายเรื่องครับแต่จะขอเล่าแค่เรื่องที่บ้านเก่าหลังแรกที่ผมเคยอยู่ก่อนถ้าเกิดเรื่องผมมีคนสนใจผมจะมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมอีกครับตอนนี้ขอเริ่มเล่าแค่เรื่องบ้านหลังนี้ก่อนครับบ้านหลังแรกที่ผมอยู่มาตั้งแต่ผมเกิดเป็นบ้านอยู่แถวจังหวัดนนทบุรีครับ ซึ่งสมัยก่อนนั้นแถวที่ผมอยู่ค่อนข้างจะเปลี่ยวพอสมควรทั้งสองข้างบ้านของผมมีแต่ป่าแล้วก็หญ้ารกหนาไม่มีบ้านคนอื่นอยู่ใกล้ๆเลยครับ กว่าจะเจอบ้านคนอื่นสักหลังหนึ่งนั้นก็ห่างออกไปเยอะเลยครับ ตอนที่พ่อแม่ผมมาปลูกบ้านหลังนี้ใหม่ๆบ้านหลังนี้สูงสองชั้นซึ่งตอนนั้นที่บ้านก็ยังไม่ตั้งศาลพระภูมิในบ้านหรือแม้แต่ห้องพระเองก็ยังไม่มีครับ แล้วคนแรกที่ต้องมาถูกหวยเจอเหตุการณ์แปลกๆในบ้านหลังนี้ก็คือคุณพ่อของผมเองต้องอธิบายก่อนว่าพ่อของผมท่านเป็นทหารส่วนคุณแม่ผมเป็นพยาบาลด้วยความที่คุณพ่อของผมจะมีงานด่วนเข้ามาบ่อยครั้งหรือบางทีก็ต้องเข้าเวรช่วงดึกเลยทำให้คุณพ่อเข้านอนไม่ค่อยเป็นเวลาเหมือนคนอื่นเท่าไหร่ แต่คุณพ่อก็เป็นคนที่หลับง่ายและตื่นง่ายครับทีนี้ก็มีอยู่คืนหนึ่งที่คุณพ่อผมกำลังนอนอยู่คนเดียวในห้องนอนของเขา พ่อก็ได้ยินเสียงคล้ายมีคนคุยกันแว่วๆอยู่ภายในห้องนอน ตอนนั้นคุณพ่อก็คิดว่าต้องเป็นโจรที่กำลังแอบเข้ามาบุกในบ้านแน่ๆ คุณพ่อเลยพยายามควานหาปืนส่วนตัวของเขาที่ซ่อนไว้อยู่บนหัวนอน แต่ระหว่างที่กำลังคลำๆหาอยู่นั้นคุณพ่อก็รู้สึกแน่นหน้าอกเหมือนมีอะไรบางอย่างหนักๆมากดทับ คุณพ่อเลยลืมตาขึ้นมามองก็ต้องตกใจมากครับเพราะมีร่างของผู้ชายคนหนึ่งลักษณะเป็นเงาสีดำๆนั่งทับบนหน้าอกของคุณพ่อผม แล้วเงานั้นก็กำลังหันหน้ามาจ้องที่หน้าพ่อผมอยู่ แล้วยังมีอีกสองร่างเงาที่ยืนอยู่ที่ปลายเตียงแล้วจ้องมาที่พ่อผมเช่นกัน พ่อผมก็ยิ่งตกใจและพยายามดิ้นควานหาปืนไปด้วย แต่จู่ๆก็มีเสียงดังขึ้นมา มันเหมือนไม่ได้มาจากปากของร่างเงาดำพวกนั้นครับแต่มันดังอยู่ในหัวพ่อของผม เสียงนั้นบอกกับพ่อผมว่าอย่า อย่าทำแบบนั้น พ่อเลยรู้สึกแล้วว่าสิ่งที่เจออยู่นี้ไม่ใช่คนแล้ว พ่อเลยไม่ควานหาปืนแล้วครับแต่เปลี่ยนเป็นพูดในใจเชิงด่าพวกเงาพวกนี้แทนว่าให้รีบออกไปจากบ้านอย่ามายุ่ง ไม่อย่างนั้นจะสาปแช่งไม่ให้ผุดไม่ให้เกิด พอคุณพ่อคิดแบบนั้นร่างเงาพวกนั้นก็ค่อยๆจางลงเรื่อยๆจนหายไปเองครับ หลังจากนั้นพ่อผมก็เลยเปลี่ยนห้องนอนของท่านห้องนี้เป็นห้องพระแทนแล้วก็ทำห้องนอนใหม่แล้วหลังจากนั้นอีกสักพักบ้านของผมก็ได้สร้างศาลพระภูมิไว้ที่หน้าบ้าน พ่อเคยบอกว่าไม่รู้ว่าวิญญาณที่เจอคือใครหรือมาจากไหนแต่จากการเดาของท่านคิดว่าพื้นที่บริเวณนี้มีโจรขโมยชุกชุมเพราะเป็นพื้นที่เปลี่ยว และบริเวณแถบนี้มีทหารและตำรวจอยู่กันเยอะอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นโจรหรือขโมยที่เคยมาทำการขโมยของในบริเวณย่านนี้แล้วอาจถูกฆ่าตาย และวิญญาณไม่รู้ตัวเองว่าตายไปแล้วเลยยังตระเวนเข้าบ้านคนอื่น แต่อันนี้ก็เป็นการเดาจากคุณพ่อของผมนะครับไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันได้ หลังจากนั้นทุกคนในครอบครัวที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ก็ไม่มีใครเจออะไรแปลกๆจะมีแต่แขกที่มาเยี่ยมบ้านหรือพวกเพื่อนๆของผมที่จะได้เจอกับอะไรแปลกๆเมื่อมาที่บ้านหลังนี้ญาติๆที่แวะมาที่บ้านเคยถามว่าเคยเห็นเหมือนผู้ชายแก่ๆไว้หนวดยาวนุ่งขาวห่มขาว มายืนมองพวกเขาอยู่ที่หน้าศาลพระภูมิเลยมาถามพ่อแม่ผมว่าเป็นใครมาจากไหนแต่พ่อแม่ผมก็บอกว่าที่บ้านนี้ไม่มีคนลักษณะแบบนี้และก็ไม่เคยเห็นมาก่อน ซึ่งมีคนมาทักแบบนี้บ่อยมากครับ แทบจะทุกครั้งที่มีคนมาเยี่ยมบ้านเลยหรือพวกเพื่อนๆผมสมัยมัธยมที่เคยแวะมาพักค้างคืนที่บ้านผมก็เคยเล่าว่า มีคืนหนึ่งที่กำลังนั่งเล่นเครื่องเกมอยู่ในห้องนอนของผมที่ชั้นสองจู่ๆก็ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรบางอย่างเดินย่ำอยู่บนหลังคาบ้านแต่เสียงนั้นดังมากครับมันดังมากกว่าที่จะเป็นเสียงแมวหรือเสียงนกเกาะบนหลังคาได้ และที่สำคัญมากกว่านั้นบ้านผมไม่ได้เลี้ยงแมวครับมีแต่เลี้ยงหมาแล้วผมเองก็แทบไม่เคยเห็นแมวจรจัดเดินเข้ามาภายในบ้านผมมาก่อน ตั้งแต่ผมเกิดมาและอยู่บ้านหลังนี้ก็ไม่เคยเจออะไรแปลกๆที่บ้านเลยครับแม้แต่เสียงที่คนที่มาเยี่ยมบ้านชอบทักว่าได้ยินอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็ไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำครับจนมาถึงช่วงวัยมัธยมของผมนั่นแหละครับเลยทำให้ผมเข้าใจกับประสบการณ์ขนหัวลุกครั้งแรกในชีวิต วันนั้นเป็นวันหยุดเรียนพวกเพื่อนๆผมก็เลยนัดกันว่าคืนนี้จะออกไปหาอะไรกินกันช่วงสี่ห้าทุ่มแล้วนั่งคุยเล่นเรื่อยเปื่อยผมเองก็ตกลงโดยเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มก็โทรมาบอกว่าเดี๋ยวจะขับรถกระบะมารับผมที่หน้าบ้านตอนเวลาประมาณห้าทุ่ม ผมเลยบอกเพื่อนว่าถ้าจะมาที่บ้านอย่ากดกริ่งหรือบีบแตรเพราะเดี๋ยวจะรบกวนพ่อแม่ผมที่นอนอยู่ให้มาจอดรอแค่หน้าบ้านพอเดี๋ยวผมจะคอยมองดูแสงไฟจากรถทางหน้าต่างแทน เพื่อนก็ตกลงตามนั้นจนถึงเวลาประมาณห้าทุ่มผมก็เห็นแสงไฟรถมาจอดที่หน้าบ้านผมก็เลยคิดว่าเพื่อนน่าจะมาถึงแล้วผมเลยรีบวิ่งลงไปที่ชั้นล่างผมต้องอธิบายก่อนนะครับประตูรั้วที่บ้านผมจะเป็นระบบไฟฟ้า สามารถเปิดล็อกประตูด้วยการกดปุ่มจากภายในบ้านผมได้ ปุ่มกดประตูรั้วจะอยู่ที่บริเวณหน้าห้องน้ำชั้นล่างของบ้านครับพอตอนนั้นผมลงมาถึงชั้นล่างของบ้านผมก็วิ่งออกไปมองประตูกระจกหน้าบ้านอีกทีเพื่อจะเช็คว่าเป็นรถของเพื่อนผมจริงๆซึ่งก็เป็นเพื่อนผมจริงๆครับผมก็เลยจะหันหลังกลับเพื่อวิ่งไปกดเปิดล็อกประตูที่หน้าห้องน้ำแต่พอผมหันหลังกลับไปมองที่ห้องน้ำครับผมแทบจะหงายหลังล้มลงเลย เพราะที่ผมเห็นมันมีร่างของคนในลักษณะโปร่งแสงเป็นเงาสีขาวๆผมมองไม่ออกว่าเงานั้นคือผู้ชายหรือผู้หญิงแล้วเงานั้นเหมือนกำลังจ้องมาที่ผม ผมยืนจ้องสิ่งนั้นตาค้างอยู่ไม่กี่วินาทีแล้วร่างร่างนั้นก็เหมือนค่อยๆเลือนหายไปเองแต่ตอนนั้นผมกลัวมากจนไม่กล้ากดปุ่มเปิดประตูรั้ว แล้วกลายเป็นว่าผมต้องวิ่งหนีออกไปนอกบ้านแทนเพื่อนผมที่อยู่ฝั่งตรงข้ามรั้วก็แปลกใจว่าทำไมผมวิ่งมาหน้าตั้งแบบนั้นแล้วประตูรั้วก็ยังล็อกอยู่ผมเลยบอกเพื่อนตามตรงว่าเจอผีในบ้านเพื่อนก็เชื่อครับเพราะสภาพผมในตอนนั้นคือสั่นไปหมดทั้งตัวแม้แต่เสียงผมก็สั่นไปด้วยผมเลยยืนทำใจอยู่กับเพื่อนพักหนึ่งก่อนจะกลั้นใจวิ่งกลับไปเข้าไปในบ้านอีกรอบ แต่พอกลับเข้าไปก็ไม่เจออะไรแล้วครับ และนั่นก็เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่ผมเจอกับวิญญาณในบ้านที่ผมอยู่และก็เป็นครั้งเดียวครับที่เจออะไรแบบนี้ที่บ้าน หลังจากนั้นผมก็ไม่เคยเจออะไรแปลกๆที่บ้านหลังนี้อีกเลย ผมเคยนำเรื่องนี้มาปรึกษาพ่อแม่ของผมซึ่งพวกท่านก็บอกว่าน่าจะเป็นวิญญาณผีบ้านผีเรือนหรือไม่ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในศาลพระภูมิ นี่ก็เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่ผมเคยเจอกับที่บ้านหลังเก่าสมัยผมเด็กๆครับอาจไม่ได้เจอกับตัวเองเยอะมากแต่ผมยังมีเรื่องแปลกๆที่เจอที่อื่นอีกเยอะครับถ้าผมมีเวลาจะมาเล่าเพิ่มเติมในภายหลังขอบคุณครับ ขอบคุณคุณพีทที่แบ่งปันประสบการณ์มาเล่าให้ทางเพจได้ฟังนะครับ ใครที่มีเรื่องเล่าอยากมาแชร์และให้ผมมาเล่าในรูปแบบ Podcast ก็ส่งเรื่องมาเล่ากันได้ครับที่ข้อความของเพจ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องราวจนจบครับ ใครที่ชอบเรื่องราวแบบนี้ ก็ฝากกดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเล่าเรื่องราวใหม่ๆด้วยครับ สำหรับตอนนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ